ใหม่กลับมาหาพี่นะ
พี่โด่ง พี่อย่าเสียเวลากับฉันอีกเลย ฉันไม่กลับมาอยู่กับพี่อีกแล้วฉันรักเขาพี่ฉันไม่ได้รักพี่แล้วพี่ได้ยินไหม ฉันไม่ได้รักพี่ พี่จะให้ฉัน กลับมาอยู่กับพี่ แบบจนๆอย่างนี้ใช่ไหม ฉันไม่เอาพี่ฉันอยู่ไม่ได้
ไปกันเถอะที่รัก จะโมเสียเวลาพูดอะไรให้เยอะแยะมากมาย
เอา
เหมือนเดิม
โอเค อ่ะ นี่จ้ะกาแฟ นี่แก
อืม
ฉันถามตรงๆนะ แกไม่เห็นใจพี่โด่งเขาบ้างเหรอวะ เห็นแกก็อยู่กับเขามาตั้งนาน เขาก็ดูจะรักแกมากเลยนะ
อืมฉันอะอยู่กับพี่โด่งมานานมาก
อืม
แต่มันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย และตอนนี้นะพี่ไม้อะ เขาบอกให้ฉันไปอยู่ด้วย แต่แกรู้ปะพี่ไม้อะเขารวยมากเลยนะ
แกจะบ้าเหรอ แกจะทิ้งพี่โด่งแล้วก็ไปอยู่กับคนนั้นเนี่ยนะ แกไม่เห็นใจเขาบ้างเหรอ
แก อยู่กับพี่โด่งอยู่นานแค่ไหนไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเห็นปะ
นี่ แกก็ช่างมีความคิดแบบนั้นได้เนาะ แกไม่เห็นใจพี่เขาบ้างเหรอ
โยกนี่ฉันมาปรึกษาแกนะเว้ย
เออเออเออ แล้วแต่แกละกัน อ๋ออ๋อกินกาแฟเผื่อจะคิดอะไรได้มากขึ้น
ใหม่ ใหม่อย่าไปเลยนะ พี่รักใหม่นะ พี่จะทำงานเก็บเงินให้ใหม่ โดยไม่ต้องลำบากเลยนะใหม่
พี่โด่ง พี่ปล่อยฉันเถอะถ้าพี่รักฉันน่ะพี่ต้องปล่อยให้ฉันมามีชีวิตใหม่ชีวิตที่ดีกว่านี้ไม่ใช่อยู่แบบนี้ พี่รู้ไหม ฉันอยากใส่เสื้อผ้าสวยๆกินของแพงๆฉันไม่ได้ต้องการที่จะอยู่แบบนี้อะพี่ พี่พอนะ
ใหม่ อย่าไปเลยนะ ถ้าใหม่จะไปสบายพี่ก็ไม่ว่า แต่
ผู้ชายคนนี้เขารักฉันจริงพี่เขาไม่มีใคร แล้วฉันเชื่อว่าเขาอ่ะดูแลฉันได้ พี่อย่าเสียเวลาอีกเลยฉันรักเขา
ไม่ ถ้าใหม่ตัดสินใจอย่างนั้นนะ ขอให้ใหม่โชคดี เขาไม่รักใหม่ ใหม่กลับมาหาพี่นะ
พี่โด่ง พี่อย่าเสียเวลากับฉันอีกเลย ฉันไม่กลับมาอยู่กับพี่อีกแล้วฉันรักเขาพี่ฉันไม่ได้รักพี่แล้วพี่ได้ยินไหม ฉันไม่ได้รักพี่ พี่จะให้ฉัน กลับมาอยู่กับพี่ แบบจนๆอย่างนี้ใช่ไหม ฉันไม่เอาพี่ฉันอยู่ไม่ได้
ไปกันเถอะที่รัก จะโมเสียเวลาพูดอะไรให้เยอะแยะมากมาย กับไอ้ผัวเก่าจนๆแบบนี้
เราไปกันเถอะพี่
จ้ะ น้องหมวย เดี๋ยวพี่จะไปรับไปทานข้าวนะ แล้วก็ทานข้าวเสร็จ เราไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันนะ จ้ะ
พี่ไม้นี่พี่จะออกไปไหน ฉันอยู่บ้านกับพี่มาตั้งสองเดือนแล้วพี่อยู่บ้านไม่ให้เกินห้าวันสักวัน แล้วไหนพี่บอกว่าพี่จะดูแลฉันไง นี่ดูแลอะไรพี่
เดี๋ยวนะใหม่ พี่ไม่ดูแลเธอตรงไหน ไอการที่เธอมีบ้านดีๆอยู่ มีที่ซุกหัวนอนทุกวันเนี่ย มีข้าวกินไม่เคยอด แล้วไอ้เสื้อผ้าที่เธอใส่อยู่ด้วยนะ ของแพงๆทั้งนั้น แล้วฉันจะบอกให้นะ ฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าเธอจะให้ฉันเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเธอเนี่ย ฉันคงไม่ทำหรอกนะ เธออย่าลืมสิ ว่าเธอเนี่ยไม่ใช่สาวๆสวยๆเธอมันมีผัวมาแล้ว เธอจะมาเรียกร้องอะไรนักหนา
นี่ไม้ ฉันโทรหาเธอทำไมถึงไม่รับสาย แล้วนางผู้หญิงคนนี้ล่ะมันเป็นใคร
แม่ แม่จะมาทำไม เดี๋ยวผมก็ไปหาแม่เองแหละ แม่ก็รู้นิสัยผมอยู่แล้วว่าเป็นยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
แม่เหรอ นี่นางหน้าโง่ฉันจะบอกให้อบุญนะ ว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นของฉันแล้วรถที่มันขับอยู่น่ะมันก็เป็นของฉันคนอย่างมันน่ะถ้าอยากจะได้ผู้หญิงคนไหนน่ะมันก็ใช้สิ่งของพวกนี้แหละหลอกล่อเข้ามา และแกรู้หรือไม่ว่าฉันไล่ไปกี่คนแล้ว ฮะ
พี่ไม้ นี่มันหมายความว่ายังไง
เออ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ใช่แม่ฉันหรอก
ไม่ใช่แม่
ใช่ แล้วมันจะหมายความว่ายังไงล่ะก็ฉันนี่แหละเป็นเมียของมันถ้ามันไม่มีฉันมันจะมีบ้านมีรถเหรอถ้าเธออยากจะเป็นเมียของมันอ่ะเธอก็ต้องทำใจหน่อยนะถ้าเกิดมันเบื่อเธอแล้วมันก็จะทิ้งเธอไป เหมือนกับตอนนี้ไงที่มันกำลังจะทิ้งเธอ
พี่ไม้ นี่พี่หลอกฉันทำไม พี่หลอกฉันทำไม
เอ้ย นี่ใหม่ ฉันไปหลอกอะไรเธอตอนไหนฮะ เธอเองไม่ใช่เหรอ ที่หอบเสื้อผ้าหนีผัวเก่าจนๆมาอยู่กับฉันเอง ฉันว่าระหว่างเธอกับฉันเนี่ยนะ มันก็พอๆกัน เธอมันก็อยากได้ของของฉัน ส่วนฉันก็อยากได้ตัวเธอ มันก็แฟร์ๆแล้วนี่
พี่ไม้ พี่หลอกฉันทำไมพี่
เฮ้ย คิดจะทำอะไรฮะ อย่ามาทำนิสัยต่ำๆกับฉันที่นี่นะ ฮะ ฉันว่า เธอขนของออกไปจากบ้านฉันได้แล้วป่ะ ไป เธอไปได้แล้วนะ ฉันว่า ผัวเก่าจนๆของเธอเนี่ย มันคงรอเธออยู่หรอกนะ ฉันว่า ผู้หญิงที่รักสบายอย่างเธอ มันก็คงอยู่ที่ไหนไม่ได้ เข้าใจไหมใหม่
พี่ไม้
ออกไป กลับมาอย่าให้กูเห็นหน้า
ไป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 ที่รักอย่าไปเสียเวลากับมัน
นี่ ขอโทษนะครับ
จ้า อืมอืมไป เดี๋ยวไม่ทันรอบมิดไนท์
ไอ้ไม้
มา
มึง
ไร้ค่า
ว่าไงล่ะจ๊ะว่าที่คุณนาย
นี่หยกแกจะมาเยาะเย้ยฉันทำไม
อ่ะ แกเป็นอะไรของแกอีกอะเนี่ย
ก็ไอ้ไม้ดิ ฉันน่ะก็นึกว่ามันน่ะรวย ที่ไหนได้มันไม่มีอะไรเลยเว้ย
อ่ะ แล้วไหนแกบอกฉันว่าเขาดีนักดีนะฉันก็นึกว่าแกจะเป็นว่าที่คุณนายไปแล้ว
เออ ตอนแรกอ่ะ ฉันก็คิดว่ามันรวย มีทุกอย่าง แต่ที่ไหนได้แกรู้ปะของที่มันมีอ่ะของเมียแก่มันทั้งนั้น
แล้วคราวนี้แกจะเอาไงต่อกับชีวิตแกอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
งั้นแกลองกลับไปหาพี่โด่งเขาไหมอะ ฉันว่าแกลองกลับไปหาพี่โด่งเขาไหม ฉันว่าถ้าแกปรับตัวแล้วก็กลับไปหาเขาอะเขาน่า จะพร้อมที่จะให้อภัยแกนะ
แก คือ ฉันทำไม่ดีกับพี่โด่งเขาไว้เยอะมากเลยอะแล้วตอนเนี้ย เขาคงมีแฟนใหม่ไปแล้วแหละ แล้วอีกอย่างอะ ฉันก็ไม่ดี ฉันไม่ กล้ากลับไปสู้หน้าเขาหรอก
ใหม่ พี่ไม่เคยคิดจะมีใครหรอกนะ
พี่โด่ง
พี่เคยบอกใหม่แล้วไง ว่าพี่ยังรอใหม่อยู่ ไม่ว่าใหม่จะเป็นยังไง พี่ก็ยังรักใหม่เสมอนะ
พี่โด่ง พี่โด่งฉันขอโทษนะพี่ ที่ฉันมองไม่เห็นความรักของพี่เลยอะฉันเสียใจมาก พี่โด่งฉันขอโทษ ต่อไปอะฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะพี่ พี่ให้อภัยฉันนะนะพี่นะ
ไม่เป็นไรหรอกใหม่ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ
พี่โด่งขอบคุณนะพี่